สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาพอมาพบกับคนเมืองศรีทางช่อง YouTube ไทยสีเกตชาแนล มาพบกันในรอบตกค่ำย่ำเย็น คลิปสุดท้ายของมือแรงนี่เนาะครับเนาะ คลิปสุดท้ายของมือนี่กะว่าได้ อีพีนี้สิมาเว้าฮอดจอดถึงว่าทำไมเฒ่าแก่น้อยถึงเลือกอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์ อุ๋งอิ๋งเป็นผู้ที่ถูกเลือก เป็นผู้ที่ถูกเลือกครับ เนื่องจากว่าเฒ่าแก่น้อยนี่ฝ่ายการตลาดเพิ่นไปสำรวจคณะหมอลำอื่นๆมาแล้ว อันที่จริงเพิ่นก็อยากเป็นสปอนเซอร์สนับสนุน อ่า วงใหญ่ครับ ทั้งวง แต่เพิ่นตั้งงบไว้บ่หลาย เพิ่นก็เลยเลือกที่สิเอา เลือกหาบุคคลนี่มาเป็นพรีเซนเตอร์แทน เพิ่นไปหลากหลายคณะครับ ไปสรรหาคนที่ใช่ คนที่เข้าคอนเซ็ปต์ที่เพิ่นต้องการ หรือเงื่อนไขที่เพิ่นต้องการ ไปทางคณะอื่นๆ มันบ่ตรงกับเงื่อนไข พอมาสำรวจทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาพ้ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพ้อสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นติดตามเบิ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีช่อง YouTube มากมาย อุ๋งอิ๋งมีผู้ติดตาม มีผู้ถ่ายทำ มีผู้โปรโมทมากมาย นั่นคือเขาคอนเซปต์เพิ่นว่า อีหลาอุ๋งอิ๋งนี่เป็นดาราหน้ากล้อง แล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่มีความเคลื่อนไหวอยู่ทุกวันเวลา ดังนั้นมื้อวานเพิ่นจังถือใบสัญญามา มาให้บอสโจได้เบิ่ง มาให้อีหลาอุ๋งอิ๋งได้เซ็น แต่บอสโจบอกว่าขอเซ็นเดือนหน้า คือเดือนสิงหามื้ออื่นนี่ครับ ขอเซ็นเดือนหน้า มันเป็นเดือนแห่งมหามงคล เป็นวันแม่ ก็เลยได้เลื่อนการเซ็นสัญญาไปเดือนหน้า วันเวลามันเป็นตัวจัดสรร มันเลือกคน สินค้าเลือกคน คนเลือกสินค้า คือกับหนังคายอ้อเลือกผู้กำกับ หนังเลือกคน คนที่ใช่ สินค้าในแบรนด์เถ้าแก่น้อยเพิ่นก็เลือกคนที่ใช่ เดือนหน้าจังสิได้มาจับมือเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ จากที่เข้าไปเบิงไลฟ์สดของช่องผู้จัดการมะเดี่ยว เพิ่นได้ไปสอบถาม เมื่อวานเพิ่นพ้อทีมงานผู้ไอ้ฝ่ายการตลาดเนาะที่ถือใบสัญญามา เพิ่นก็ได้สอบถามตามที่ผมเว้าไปนั่นคือเพิ่นเลือกคน เลือกคณะหมอลำ ที่คนที่อยู่ในวงการหมอลำนี่ เพิ่นไปหามาแล้วหลากหลายคณะ แต่มันไม่ใช่ มันไม่ตรงคอนเซ็ปต์ พอเพิ่นมาเบิงทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเห็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ มันตรงคอนเซ็ปต์กับของเพิ่น มันไปกันได้ เพิ่นก็เลยติดต่อประสานงาน อยากจะเอาโตอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ ผมว่าบ่ผิดหวังครับสำหรับผลิตภัณฑ์ไหนก็ตาม ที่ได้เอาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์ อย่างที่เราได้เห็นก็คือกังนัมและก็กูต้า อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นพรีเซนเตอร์ที่ ระดับห้าดาวก็ว่าได้ บ่มาเป็นพรีเซนเตอร์เฉพาะการไปถ่ายทำการโฆษณาเท่านั้น แต่ทางการปฏิบัติโต อีหลาน้องอิงก็เป็นพรีเซนเตอร์ได้ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเห็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งใส่เสื้อกังน้ำบ่ ใส่เสื้อกูต้าบ่ครับ นั่นครับ บ่จ้างครั้งเดียว คือเซ็นสัญญาครั้งเดียว อีหลาอุ๋งอิ๋งโฆษณาให้ทั้งวันก็ได้ นี่แหละพรีเซนเตอร์ที่เขาต้องการ มีความเคลื่อนไหวอยู่ทุกวัน กะผมว่ายังสิมีอีกหลายแบรนด์อยู่ครับ ที่พี่น้องลุ้นนั่นก็คือ แบรนด์ใหญ่ในระดับประเทศ ในระดับโลก ไปทางไหนก็เห็น อีหลาไปงานทางไหนกะเข้าใช้บริการ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนึกออกบ่ครับ แบรนด์ที่ใหญ่ บ่ว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจะไปทำการแสดงที่ไหนก็ตาม ต้องแวะทุกครั้งไป นั่นล่ะคือสิ่งที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำอยากให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์อีกแบรนด์หนึ่ง แบรนด์เถ้าแก่น้อย เพิ่นก็มีสินค้าหลากหลายนะครับ บ่แม่นแต่สาหร่าย หลากหลายผลิตภัณฑ์อยู่ แต่ที่โด่งที่เด่นที่ดังก็คือสาหร่าย อี พี นี้ฝากตอนเรื่องราวที่ดีๆ เกี่ยวกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เกี่ยวกับ อ่า ประโยคคำถาม ที่ว่าทำไมกังเอ้ย เถ้าแก่น้อยถึงเลือกอุ๋งอิ๋งมาเป็นพรีเซนเตอร์ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาแยง ช่อง YouTube ไทยสีเกต ชาแนล อยู่ดีมีสุขสมบูรณ์พูนสุข มั่งมีสีสุขสู่ผู้สู่คน พ้อกัน อี พี หน้า สบายดีครับผม